สวัสดีครับ วันนี้ห่างหายไปนาน เราพามาชมเจ้า Ud สามห้าศูนย์ Cwe เหมือนเดิมนะครับ สั่งมาเพิ่มอีกสองคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าเลดนะครับ เหมือนที่เคยถ่ายไปก่อนหน้านี้ ตอนนั้นก็จะมีหัวลากกับ สิบล้อเป็นตัวหน้าเลดนะครับ ก็เคยถ่ายไปให้ชมแล้ว วันนี้เราสั่งมาอีกสองนะครับ เราก็จะพามาชมนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้เพิ่งมาถึง เรากำลังจัดเรียงรถ แล้วก็จะเดี๋ยวส่งมอบรถอีกที ป้ายแดงใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ เลขทะเบียนดูเอากันนะครับสำหรับคนชอบเสี่ยงทาย ฝั่งเราก็ จะซื้อเหมือนกัน ทางศูนย์นำส่งมาแล้ว ใช้ดีครับ ประหยัด เราก็ คิดว่าโอเคแล้วก็สนใจที่จะซื้อมาเพิ่มเพื่อใช้งานนะครับ วันนี้ค่อนข้างร้อน เคยถ่าย คลิปก่อนๆเคยถ่ายรอบๆให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็พามาดูอีกรอบหนึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ขับมาส่งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่เรา จ่ายเงินครับผม เหมือนเดิมครับ ยางของบิสโตนนะครับ ดูดีสวยงามตลอดครับ ยิ่งเป็นตัวใหม่ก็ยิ่งสวยครับ นี่ครับ และตอนนี้ที่อู่กำลังทำอะไรเราพาไปชมเดินไปชมนะครับ ตัวลูกแล้วกระบะนะครับ ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กำลังเร่งต่อนะครับ กะจะให้แล้วเสร็จภายในอาทิตย์นี้นะครับภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่ครับ หาซื้อยาก หรือถ้าต่อใหม่ก็แพงนะครับเราลงทุนทำเองนะครับ นี่ ช่างเราก็จ้าง มาโดยเฉพาะนะครับช่างฝีมือเคยต่อมา กำลังไล่เชื่อมนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับทำเอง นี่ก็สวิตช์ล็อกตู้ ช่างใหญ่เราก็กำลังทำ พามาดูช่วงท้ายนะ จุดสวิตช์ล็อกตู้ ความยาวเราทำหกเมตรห้าสิบนะครับ เพราะว่า Ud ช่วงจะยาวหน่อย ส่วนตัวหางเราก็ กำลังไล่ทำนะครับ ล้างจระบีล้อ ล้างลูกปืนนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ กำลังซ่อมแซมทั้งหมดครับ เปลี่ยนยางใหม่หมดผ้าบงผ้าเบรกเช็คหมดครับ เอาให้พร้อมวิ่งงาน ส่วนนี้ก็มีเพลาขายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีทั้งของสามมิตรของยอร์กนะครับ ใครสนใจก็มาเลือกดูได้ครับ ขายไม่แพงครับ พร้อมแหนบพร้อมขาอย่างเงี้ยครับ สองหมื่นครับ อันนี้ของ น่าจะของยอร์กครับ แล้วก็มีของสามมิตรนะครับ มีของสามมิตร นั้นก็ของยอร์กครับสามมิตรเหลืออันนึงครับ เมื่อเช้ามีคนไปรับมาแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ ขึ้นภาพให้ดูว่า เอาส่งยังไงคือเขาจะเอาซื้อมาจากสุราษฎร์นะครับ ลูกค้าอยู่สุราษฎร์เอาขึ้นรถตู้ทึบไปนะครับ เอาขึ้นรถตู้ทึบ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับผม อ่ะ ทีนี้เรา ตามไปดูข้างหน้ากันต่อ แดดร้อนเหมือนกันครับตอนนี้ แต่เราก็สู้ครับ รถใหม่มาทั้งที สวยสดงดงามครับ ออกคู่เลยทีเดียว ตอนนี้เขากำลัง ติดตั้ง
แล้วคันนี้แบบว่ามีแผนแบบว่าต่อหาง
ป้ายธงแล้วก็ถ่ายรูปส่งมอบนะครับ
ที่นี่ลูกลูกเรียกเขามาทำนะคะ อ๋อเขาเป็นสำเร็จรูปแล้วตัว
ทางทีมงานกำลังทำป้ายธงของ Ud นะครับ Ud Truck
เอาเอาไปเพิ่มรถ ได้ก็เดี๋ยวเป็นภาษาโกงบ้าง
Cwe สามห้าศูนย์
ก็จะหนีเดี๋ยวได้เอาตัว
นี่ภายในโอ้โห เย็นเฉียบยังใหม่ สวยงามเหมือนเดิม หน้าปัดเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่ หน้าปัดตัวใหม่ ชึ้ง สวยงามครับ กำลังปังป้ายธงครับ ส่งมอบ เดี๋ยวจะเตรียมก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับ หลังจากที่เราส่งมอบรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆอีกทีนึง ว่าเราก็เคลื่อนย้ายหลบให้รถเข้ามาซ่อมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับยางก็เป็นของบิตโตนนะครับ กระบะเราก็กำลังทำ เครื่องยนต์ครับ สวยนะครับ ก็ขับดีนิ่มนะครับ ก็ถูกใจครับ ยางอะไรก็ เป็นบิสโตนนะครับ เดี๋ยว พอเราใส่กระบะ ต่อกระบะเสร็จเราจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนจะลากหางไหนนะครับ ตอนนี้เราก็พามาชมคร่าวๆแล้วเดี๋ยว ทางศูนย์นะครับ จะ นำรถไปล้างให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถมาก็ค่อนข้างเปื้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขา มารับไปล้างให้อีกรอบนะครับ เพราะว่ากว่าจะส่งมอบส่งอะไรก็ช่วงเลทก็จะเป็น รอยหน่อยเป็นคราบเหมือนคราบจอดไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะนำไปล้างนะครับ ส่วนภายในก็เช่นเดิมครับ นี่ กว้างขวางสวยเหมือนเดิมครับ ยามเย็นๆนะครับพาชมรถ ก็ เดี๋ยวยังไงเราจะพามารับชมกันอีกทีนะครับตอนต่อกระบะเสร็จช่วงนี้ก็กำลังต่อ ต่อเองนะครับ ก็รู้สึกว่า คุ้มกว่าคุ้มกว่านะครับกับพวกค่าเหล็ก ซื้อเหล็กเองจ้างช่างเองถ้าให้อู่เขาต่อก็ค่อนข้าง ราคาสูงครับ ถ้าให้เขาต่อมาให้ สองแสนอัพครับ แต่เราทำเองราวๆ แสนต้นๆนะครับไม่ถึงกับสองแสนครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมอีกทีครับนานๆทีจะได้มาถ่าย เพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลาได้อัพ คลิปเท่าไหร่ ว่างมีอะไรอัปเดตแล้วก็จะพามาถ่ายทำให้รับชมกันอีกที ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ